สนับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กปลาโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยก่านัวนัวสัสดีทนผู้ชมเวียกงานการท่องเที่ยวนี่กับที่ว่าเป็นเวียกงานหนึ่งทีว่าได้สร้างเม็ดเงินอันมหาศาลเขามาทีประเทศฉะนั้นการก้เกี่ยมความพอในการที่จะต้อหับนักท่องเที่ยวที่จะเขามาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศล่า ทางหน่วยงานที่เกี่ยวของก็อือว่าด้เอาใจใส่ในการที่จะประปับปรุงเพิ่มภาษาเข่าเติมเส้นว่าในครา,าวนี้แอดมินก็จะมานําเสนอเกี่ยวกับข่าวเรื่องภาษาจีนที่จะนํามาติดมาใส่ตามป้ายบอกทางหรือว่าตามป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต,ต,ตามที่ควรเป็นจริงแล้วแอดมินคิดว่าเป็นการเอาใส่ร้ายเทพโซมแลวก็เห็นดีเห็นงามเพราะว่ามันจะเป็นนักษณะแบบ การบริการที่ดีขึ้นเพราะว่าเฮากับต้องอาศัยนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนอีกาศาสหนึ่งที่ว่าเป็นาศาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเฮากับว่าได้เพราะว่าประชากรน,นี่ก็ถือว่ามีตั้ง1 4 0 0ลพานกว่หอยหลานก่าคนผู้ชมจากที่ว่า,วาสอบ,บลาว่เาเกลียมเพิ่มภาษาจีนตามป้ายสี่บอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตามสินทางหลวงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยคะแนนการที่ทางท่องเที่ยวถือเป็นท้าแห่งสาคัญในการซุกยู่ การขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศและเพื่อเป็นการก้าเกีย่ยวร้อมในการขับห้องและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวทั้งภายในและก็คือต่างประเทศท่านผู้ชมโดยเฉพาะแม้ทั้งกระท่วทแถลรข่งขาวในดวัฒนธรรมและท่องเที่ยวใดก้าเกี่ยมติดตั้งป้ายสี่บอกสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นอยู่ตามเส้นทางหลวงเส้นทางสายลักและก็เส้นทางเขาสถานที่ท่องเที่ยว ตามสินทางรถไฟเล่าจีนและเสื่อมต่อกับประเทศไก่เคียงเป็นภาษาล่าอังกฤษและก็ภาษาจีนนอกจากนี้ก็ได้มีแผนจุดซุ้มพัฒนาเวียกงานท่องเที่ยวในต่อหน้าเป็นต้นแมนสืบต่อจัดตั้งพันขยายแนวทางฝืนฟูการท่องเที่ยวสําหรับปี2 0 0าปี2 0 0 5มีแผนจะปรับปรุงการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพสูงขึ้นตามทิศสีเขียวพร้อมทั้งติดตาม สุกยูการจัดตั้งปฏิบัติบรรดากิจกรรมโครงการพัฒนาโครงรางผืนฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ได้ทื่นช่วยเรือจากธนาคารพัฒนาเอเชียอยู่บรรดาแขวงเป่าไม้คือแขวงพบางแขงวงเวิงจันทร์และแขวงจำปาสักสืบต่อปับปร,ปรปุงสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่บรรดาตัวเมืองท่องเที่ยวเป็นต้วแมนเส้นทางเขาถึงสถานทีท่องเที่ยวทั้งทางบกทางนำ้ำ การบริการในการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมโดยการปรับปรุงเส้นทางเขาถึงท่าเฮือ,อยูเขตนากระสังดอนเดดดอนคอนแขวงจำปซักเส้นทางปูเบตงเขาน้ำตกตาดแก่งย,ยุยและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในแหล่งท่องเที่ยวแก่งย,ยุ้ยปรับปรุงสนามขี่เนื้อบังเวียงแขวงเวียงจันทเพื่อให้สาม,มารถห้องหับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่ทีเมืองบังเวียงในตอนนาสืบต่อปรับปรุงปื่มคูมือจัดสรรแหล่งท่องเที่ยว ปื่มประวัติแรงท่องเที่ยวในทั่วประเทศและปลึ่มคู่มือแนะนําการสั่งหองนาสาธารณะให้ได้มาตรฐานหองนําสาธารณะอาเซียนสืบโตซุกโยูห้บรรดาหัวหน่วยธุรกิจจัดต่างกิจกรรมการท่องเทีย่ยวเล่าเที่ยวเล่าให้เป็นขบวนยางฟืดฟืน้นและกว่วงขวงสืบโตคนขวบปับปุงและสร้างมาตรฐานสถานที่พักแรมหาอาหารบริษัทท่องเที่ยวพนักงานนําเที่ยว กิจกรรมการท่องเที่ยวและระเบียบการคุมข้องกิจกรรมการท่องเที่ยวสืบต่อคนขั้วาสาร้างแบบแผนจัดตั้งปฏิบัติมาตรการการท่องเที่ยวอาเซียนและสซปปลาสำหรับปี2002ถึงปี2 0 2 4แล้วก็อื่นๆสำหรับปี2002ท,ท,ที่ผ่านมาภายใต้นโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในก็คือเล่าเที่ยวล่าวซปปลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวล่าทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนแพยหคนเทียบใส่แผนปี1 9, 66, นึ่งล้านเก้าพันเถื่อคนปฏิบัติได้85.54%เซในนี้มีนักทองเทียวภายใน1 37, 000, นึ่งล้านสามสเจ็ดพัหาเถือคนได้นักทองเที่ยวสาก,กล6 4 4สนสี่สี่พัอยหาเถือคนแต่ขาดคคเนี้สางได้ครับประมาณ2องหอยสิบเก้าล้านกัวลาลาสลาัด